ปิดสวิตช์ไข่เหี้ยครับท่านผู้ชมอะ <laughs> นะฮะอันนี้เป็นขนมไข่เหี้ยนะภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าอย่างนั้น นะอีกหรือถ้าเรียกให้สุภาพก็เรียกว่าขนมไข่หงส์นะหรือขนมอะไรอ่ะนะมันจะมีภาษาท้องถิ่น ที่เรียกชื่อขนมนี้ชนิดนี้ต่างๆกันไปนะ นะครับแต่แถวบ้านแอดมินเรียกขนมไข่เหี้ยนะ ใช่ไหมแต่พอมันดูไม่น่ากินปั๊บเขาก็เรียกว่าขนมไข่หงส์นะใช่ไหม ให้มันดูสุภาพหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ฮะแม่ค้าก็โพสต์บอกโอ้โหตลาดเงียบมาก นะ นะครับขนาดแม่ค้าไข่หงส์ยังบอกเลยตลาดเงียบมาก นะตอนนี้แม่ค้าพ่อค้านั่งมองหน้ากันแล้วไม่มีลูกค้าเลยนะ นี่ครับ นะ ก็เป็นเสียงสะท้อนจากพ่อค้าแม่ค้านะ ที่เขาลงคลิปกันใน TikTok นะครับซึ่งก็เป็น ไม่มีข่าวนักข่าวช่องข่าวไหนเอาไปนำเสนอหรอกมีแต่ช่องแอดมินนี่แหละนะมานำเสนอ นะครับเพราะก็เป็นมาช่วยเป็นปากเป็นเสียงให้พ่อค้าแม่ค้านะฮะเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าโพสใน TikTok ก็ไม่มีใครสนใจใช่ไหม โพสไปก็คนดูก็20 30ยอดแชร์ก็1อะไรอย่างเงี้ยแอดมินก็ต้องเอามาแชร์ให้พี่น้องประชาชนได้เห็น นะครับขนาดเนี่ยเห็นไหมร้านขนมไข่หงส์เนี่ยยังขายไม่ได้เลย นะ แม่ค้าพ่อค้าเรียกว่าจะแทบทุกร้านนะครับ ตอนเนี้ย เป็นเขาเรียกว่าเข้าขั้นวิกฤตแล้วแอดมินว่านะตอนเนี้ย และที่ช่วงปีใหม่ด้วย คนกลับบ้านกันหมดแล้วป่านเนี้ย นะ <laughs> กลับบ้านนอกกันหมดนะครับกลับภูมิลำเนากันหมด ตลาดก็ยิ่งเงียบไปใหญ่ นะ โอ้ช่วงนี้รถกำลังติดเลยนะช่วงนี้กำลังคนกำลังกลับบ้านเลย นะ รถกำลังติดเลย25 26 27เนี่ยนะครับ นะ บางคนก็ถึงบ้านแล้วก็เตรียมรอเขาดาวปีใหม่ นะ เห็นไหมฮะ นะครับมันเงียบไปหมดมันเงียบสนิทจริงๆนะครับบางคนยังงงอยู่เอ๊ะใช้หน้าอุ๊งอิ๊งทำไมไม่ใช้หน้าเศรษฐายังมีคนมางงอยู่เอ้าก็อุ๊งอิ๊งมันเป็นคนบอกว่าปิดสวิตช์ถามปอมีเกียรติมีกินมีใช้มีศักดิ์ศรีไง นะ ก็อุ๊งอิ๊งก็เป็น อะไรนะ เขาเรียกว่ามีตำแหน่งนะ เรียกว่านายกคนที่สองก็ได้ก็ว่า <laughs> นะครับ จะนายกจะอุ๊งอิ๊งจะเศรษฐาอะไรมันก็เหมือนกันนั่นแหละจะเอารูปใครลงก็เหมือนกันนั่นแหละ นะไม่ต้องงงครับไม่ต้องงง ใช่ว่ารัฐบาลเศรษฐาแล้วคิดว่าเศรษฐามันมี ปากมีเสียงคนเดียวเหรอ นะ นะครับคิดว่าเศรษฐามันเป็นนายกตัวจริงตัวแท้ตัวแน่ตัวนอนเหรอ ถ้ามันไม่มีไอ้ชั้น14มันจะได้เป็นนายกไหมถามหน่อยถามแค่เนี้ย นะฮะ ถ้ามันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเกี่ยวพันกับชั้น14เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นนายกไหมเอาแค่นี้ดีกว่าอันพิมถามแค่เนี้ย ก็ชั้น14มันวางตัวไว้หมดแล้วอ่ะทั้งลูกสาวมันเศรษฐาเนี้ยมันวางตัวไว้หมดแล้ว นะครับถ้ามันไม่หยิบขึ้นมามันจะได้เป็นนายกไหมมันก็ขายบ้านอยู่นั่นน่ะ เอาแค่นี้เอาง่ายๆลองไปคิดดู นะครับเศรษฐาเป็นใครพ่อค้าบ้านพ่อค้าขายบ้าน แล้วอยู่ๆมาเป็นนายกได้ยังไงเอาแค่เนี้ย มีความสามารถอะไร มีความรู้เรื่องบ้านเมืองอะไรถามหน่อย ถามแค่เนี้ย นะ <laughs> อุ๊งอิ๊งก็เหมือนกันถ้ามันไม่มีชั้น14พ่อมันน่ะ ยังไม่ได้นั่งประธานยุทธศาสตร์พรรคไหม เอาแค่เนี้ยเอาง่ายๆแค่เนี้ย นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ